2 วิธีมัดใจเขานะคะทำให้เขารู้สึกคิดถึงคุณเป็นพิเศษ แล้วรู้สึกว่าคุณเป็นคนพิเศษสำหรับเขานั่นเอง วิธีแรกเลยทำให้เขาประทับใจในตัวคุณให้ได้ก่อน นี่คือด่านแรกที่คุณจะต้องเปิดทางให้กับตัวเองให้ได้ค่ะ โดยการเก็บรายละเอียดของเขาให้มากที่สุด จนสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันและกันได้ง่ายขึ้นค่ะ สิ่งนี้จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเขาเป็นคนพิเศษสำหรับคุณ แล้วอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเขาชอบคุณมากๆเราจะต้องทำให้เขาประทับใจให้ได้ก่อน
เรื่องนี้นั่นเองค่ะ
สเต็ปถัดไปข้อที่2นะคะ เมื่อเขาประทับใจในตัวคุณแล้ว บอกชอบเขาไปเลย อุ๊ย มันจะดีเหรอคะโค้ชเอม มันมีสูตรนะ ต้องฟังให้ดีนะคะ เมื่อความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะคะ มาถึงจุดที่ถึงเวลาแล้ว โค้ชเอมย้ำว่าเป็นจุดที่ถึงเวลาแล้วคุณก็มีความมั่นใจแล้วแน่ใจว่าเขาก็ชอบคุณเหมือนกัน การที่ไม่แสดงออกว่าชอบหรือทำไปเรื่อยๆ ไม่บอกสักทีอ่ะ มันก็จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะบอกสักที ซึ่งต่างฝ่ายก็ไม่กล้าบอกไง ดังนั้นเมื่อคุณเช็คตัวเองแล้วว่าเฮ้ยมันน่าจะพร้อมแล้วนะในเรื่องของความสัมพันธ์บอกชอบออกไปเลยค่ะ เพราะว่ามันสามารถทำให้เขาเข้าใจความรู้สึกของคุณนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีมากขึ้นเลย ถ้าคุณกล้าที่จะแสดงความรู้สึกว่าคุณชอบเขานะคะ อันนี้ต้องเช็คให้ดีว่ามันอยู่ในจุดที่อีกฝ่ายแล้วคุณพร้อมแล้วใช่ไหม ก่อนจะบอกชอบใครหรือทำให้ใครชอบคุณนะ โค้ชบอกเลยว่าคุณต้องมูสีผึ้งไปด้วย เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเพิ่มความมั่นใจไม่โป๊ะแตกเข้าใจไหม โค้ชค่ะเวลาบอกชอบแล้ว ชอบเขาไปเนี่ย คือแล้วเขาปฏิเสธล่ะคะ 1เราต้องเช็คเวลาด้วย เหมือนที่โค้ชเอ็มบอกนะ สิ่งที่ทำให้เขาประทับใจแล้วใช่ไหม 2 เวลาต้องได้ด้วยนะคะลูก ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็เป็นคู่ของคุณนั่นแหละนะ เพียงแต่ว่าบางทีเรายังไม่ได้แบบศึกษากันดีพอบางคนบอกกับโค้ชแบบนี้ไปเดทมา โค้ชขาไปเดทหนึ่งมา สุดท้ายกลับมาห้อง วันสองวันถามว่าเธอคบกันไหม เธอ ผู้ชายตกใจนะคะแบบนั้นน่ะ จริง เธอต้องดูสถานการณ์ก่อนว่าตอนนี้เขาคิดยังไงกับเธอแล้วความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อ่ะ มันถึงจุดที่จะสามารถใช้คำว่าพูดชอบได้ไหม คบกันได้ครั้งมันก็ต้องการเวลา
บางไหม
ถ้าสมมุติว่าบางคนโชคดีหน่อยบอกว่าเอ้ยผู้ชายบอกว่าฉันยังไม่พร้อมที่อยากจะคบเป็นความสัมพันธ์ที่แบบอยู่ห่างกันเป็น long distance relationship อ่ะ เพราะบางคนบอกว่าการจะคบกับใครสักคนหนึ่งอ่ะอยากใช้เวลาใช้ชีวิตอยู่ด้วยเลย ดังนั้นบางคนเขาอาจจะรอจังหวะทุกอย่างให้มันดีขึ้น แต่ถ้าสมมุติว่าเผลอบอกแบบนี้ไปแล้ว ทุกอย่างมันก็ยังคุยกันอยู่นะคะ ยังสวีทกันทุกอย่างแบบดีขึ้น ก็หมายถึงว่าเขามีใจให้คุณแล้ว เรียกว่าอยู่ในระยะที่เปิดใจให้เขาประทับใจเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่า รอเวลาที่มันพร้อม ดังนั้นการรอการจะบอกใครสักคนหนึ่งหรือไปเดทให้สมหวังมูสิ่งนี้ไปด้วย เพราะมันจะช่วยสร้างโอกาสบรรยากาศต่างๆ ให้ประสบความสำเร็จได้ไวนะคะ การมู แบบนี้เลยที่โค้ชเชมจะแนะนำ แปะหน้าผาก จมูกโหนกแก้มทั้งสองข้าง ริมฝีปาก ซึ่ง จมูกเสริมในเรื่องของการได้คู่ ที่ support คุณสนับสนุนคุณแล้วก็เปย์คุณพูดง่ายๆว่าเอ้ยได้ผู้ผัวเลี้ยงอ่ะผู้ชายสายเปย์เข้ามานะคะ ประมาณนี้นะโค้ชจะบอกเลยว่า แล้วที่สำคัญซื่อสัตย์จริงใจด้วยนะ ไม่ใช่แค่เปย์เงินฟาดหัวแล้วไปนะคะ เข้าใจไหมคะ เราเองก็ต้องเป็นคนที่ดีอยู่ในศีลธรรม เราถึงคู่ควรกับสิ่งที่ดีด้วยเนาะแล้วเมื่อเราเป็นคนแบบนี้สีผึ้งยิ่งจะเสริมโชควาสนาให้กับคุณ บูชาสีผึ้งกดแอดชะเอม ทักมาหาบอกว่าบูชาสีผึ้งหรือกดไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์กดลิงก์ปุ๊บ จะมีจุดเขียวๆน้องแอดนะคะน้องแอดเนาะแล้วก็ทักไปมันก็จะพาไปที่แอดไซน์ชะเอมนั่นเองค่ะ บอกว่าบูชาสีผึ้งนะคะ